สวัสดีค่ะ มีรถกระบะ cab เกียร์ออโต้ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ 6,000 บาทนำเสนอกันอีกแล้วนะคะ isuzu dmax spacecab เครื่องยนต์ 3.0 slx เครื่องยนต์ I-teq นะคะคันนี้เกียร์ออโต้ปี 2007 ค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีเทาค่ะ Airbag ABS กุญแจรีโมทเกียร์ออโต้ค่ะ รถสวยสภาพดีมาก ๆ เลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 269,000 บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเดือนละ 6,000 บาทค่ะ ท็อปสุดของรุ่นเลยนะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ สภาพดีมาก ๆ เลยค่ะ ใครกำลังมองหารถกระบะ cab นะ แนะนำเป็นรถคันนี้ค่ะ รุ่น SLX นะคะ แล้วก็เครื่องยนต์ I-teq ด้วยนะคะ ท็อปสุดเลยนะคะ รถขับดีพร้อมใช้เลยค่ะ ขนของได้เยอะมาก ๆ เลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ 269,000 บาทเท่านั้นค่ะ ได้รถเกียร์ออโต้ไปใช้นะ และได้ตัวท็อปสุดเครื่อง 3,000 อีกต่างหากนะคะ เอกสารในการเช่าซื้อนะ โทรปรึกษาได้เลยนะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ น่าใช้มาก ๆ เลยค่ะ isuzu dmax spacecab เครื่องยนต์ 3.0 slx เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2007 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ